ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือเป็นผู้ที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาอยู่ในราศีตุล ราศีตุลเป็นราศีที่ 7 ในจักรราศี เป็นราศีธาตุลม แสดงถึงสติปัญญาการสื่อสารและการเข้าสังคม ดาวประจำราศีคือดาวศุกร์ เทพเจ้าแห่งความรักโภคทรัพย์ความสุขสันติความงามและศิลปะ สัญลักษณ์ประจำราศีคือตราชั่ง สัญลักษณ์ของความสมดุลความยุติธรรมและความสัมพันธ์ 1. ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ จุดแข็ง ความยุติธรรม ยึดมั่นในความถูกต้องความเท่าเทียม และความเป็นธรรมสูงมีทักษะในการไกล่เกลี่ยและแก้ปัญหาข้อขัดแย้ง มนุษยสัมพันธ์และเสน่ห์ มีวาทศิลป์มีมารยาทดีและมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนชอบเข้าสังคม และสามารถสร้างความรู้สึกสบายใจให้กับทุกคนรอบข้าง รักความกลมกลืนและความสวยงาม มีรสนิยมดีรักศิลปะแฟชั่น และสิ่งสวยงามทุกประเภทต้องการให้สภาพแวดล้อมรอบตัวมีความสงบและเป็นระเบียบ เป็นนักวางแผน ฉลาดในการคิดวิเคราะห์และการวางแผนระยะยาวสามารถมองการไกลได้ดี จุดอ่อน ลังเลไม่เด็ดขาด ด้วยความพยายามที่จะมองทุกมุม และชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียทำให้มักใช้เวลานานในการตัดสินใจและขาดความเด็ดขาด หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าจนเกินไปบางครั้งยอมละเลยความต้องการของตัวเองเพื่อรักษาความสงบ พึ่งพาผู้อื่น ไม่ชอบอยู่คนเดียวอย่างมากการมีคู่หูหรือหุ้นส่วนในชีวิตและการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกซึมเศร้าเมื่อต้องอยู่โดดเดี่ยว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ทำให้รักสวยรักงาม และชอบความหรูหราอาจทุ่มเทเงินทองให้กับสิ่งที่ชอบจนเกิดความฟุ่มเฟือย 2. ด้านความรักและความสัมพันธ์ หัวใจสำคัญ ความรักสำหรับชาวราศีตุลคือการมีหุ้นส่วนชีวิต พวกเขาต้องการคู่รักที่เข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง และพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเท่าเทียม การแสดงออกด้านความรัก เป็นคนโรแมนติกมีศิลปะในการเข้าหาทำให้คนรอบข้างหลงไหลได้ง่ายมักจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้คนรักรู้สึกพิเศษ สิ่งที่ตามหา ชื่นชมคนที่มีสไตล์รูปร่างหน้าตาดีแต่งกายสะอาดสะอ้าน และมีหลักฐานความมั่นคงในชีวิต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน 3. ด้านการงานและการเงิน การงาน ความสามารถ มีความสามารถในการประสานงานการเจรจาและการสร้างความสมดุลในองค์กร อาชีพที่เหมาะสม งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การเข้าสังคมและความเป็นธรรมเช่น สายกฎหมายก็การเมือง ทนายความผู้พิพากษา นักการทูต ผู้ไกล่เกลี่ย สายศิลปะ ความงาม ดีไซเนอร์ สไตลิสต์ ศิลปิน สายบริการและสังคม นักประชาสัมพันธ์ งานฝ่ายบุคคล เลขานุการ งานบริการลูกค้า การเงิน โดยรวมแล้วมีการใช้จ่ายที่สมดุลแต่มีแนวโน้มจะใช้จ่ายไปกับสิ่งที่เกี่ยวกับความสวยงามความบันเทิง และการรักษาสถานะทางสังคมควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายตามใจชอบ 4. สุขภาพชาวราศีตุลมักมีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะ บริเวณไตควรระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและนิ่วในไต บริเวณบั้นเอวและหลังส่วนล่างควรระวังเรื่องการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อการเคล็ดขัดยอกที่หลัง หรือการบาดเจ็บจากการยกของหนัก และควรระมัดระวังท่านั่งที่ไม่ถูกสุขลักษณะ บริเวณกระเพาะปัสสาวะเสี่ยงต่อการอักเสบและการติดเชื้อในระบบขับถ่าย 5. วิธีแก้ดวงก็เสริมดวง ควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้ความเป็นธรรมหรือการช่วยเหลือผู้คน เช่นการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์การช่วยเหลือมูลนิธิเกี่ยวกับการช่วยชีวิต หรือการบริจาคเพื่อองค์กรสาธารณกุศล สีมงคล สีฟ้า สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีที่ส่งเสริมดาวศุกร์และธาตุลม กลิ่นอโรมา กลิ่นอ่อนๆที่ช่วยสร้างความสมดุลเพราะราศีตุลเป็นธาตุลมที่มีความคิดฟุ้งซ่านง่ายการปรับลมหายใจจะช่วยให้จิตใจเข้าสู่ภาวะสงบได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในจักรราศีและความเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆในจักรราศีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ